กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อเนาะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมือง LAOS เมืองไทยและก็หลายๆประเทศในอาเซียนเฮานี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรือรบหรือว่าเรือลาดตระเวนที่สร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทยทุกคนเฮาจะไปเบิ่งไปชมว่ามีบริษัทใดแด่ที่ผลิตหรือว่าสร้างเรือรบหรือว่าเรือลาดตระเวนที่เข้ามารับใช้ในกองทัพของประเทศไทยโดยเฉพาะแม่นกองทัพเรือนั่นเองเนาะว่าจะมีรุ่นใดแด่แต่ละรุ่นว่าจะ เป็นอันใดชื่อของมันว่าจะมีอันใดทุกคนและก็ประสิทธิภาพในการเฮ็ดเวียกของเรือแต่ละลำนั้นว่าจะ เป็นอะไรได้ทุกคนและก็เทคโนโลยีที่เพิ่นนำใช้เข้าในการสร้างเรือดังกล่าวว่าจะทันสมัยหรือว่ามีอันใดที่เฮ็ดให้เฮาตะลึงและก็บ่คิดบ่ฝันว่าคนไทยจะสร้างได้ปานนี้เนาะทุกคนนอกจากนั้นเฮาก็ยังจะได้รับรู้หรือว่าได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นประกอบเข้าในเรือเนาะที่ทุกคนอาจจะบ่เคยเห็นและก็บ่เคยรู้มาก่อนทุกคนบ่าวลุยคิดว่ายังมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนที่ยังบ่ทันได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนาะบ่าวลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีหลายรวมทั้งเป็นความรู้และก็ข้อมูลดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้และก็รับฟังไปพร้อมกันเนาะก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจและต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากช่อง YouTube Blue Ponic ที่บ่าวลุยได้นำเอาเรื่องราวดีๆเพิ่นมานำเสนอมา reaction ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อถ้าหากท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าเป็นกำลังใจทางช่องของเพิ่นนำเนาะ เอาทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอะไรแล้วเฮาจังมาร่วมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ เฮาไปเบิ่งไปชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเรือรบกองทัพไทยโดยฝีมือคนไทยทุกคนเฮาจะเบิ่งว่าบริษัทใดผลิตขึ้นมาได้เนาะเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งยาวๆเลยทุกคน
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel โบฟีนิกอีพี
สบายดีสบายดีเนาะ
นี้เราจะมาเอาใจสายเรือรบกองทัพไทยทุกคนเลยนะ
อ่า
ที่อยากจะเห็นว่าไทยเรานั้นสร้างเรือรบอะไรขึ้นมาใช้กันได้บ้างแล้ว
เออ อืม เออเนาะ
และวันนี้เรือรบที่ผมจะนำมา
เออ
คัดเอาเฉพาะเรือรบที่ถูกสร้างในไทยโดยเฉพาะเลยนะครับผมและกำลังถูกใช้งานอยู่ในเวลานี้ด้วย
โอ้ สุดยอดเนาะสร้างในไทยโดยเฉพาะทุกคน
เพื่อให้เข้าถึงความเป็นไทยแบบเต็มๆ
เออ อืม
แถมเราจะมีการบอกศักยภาพและเทคโนโลยีต่างๆที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
เออ อืม อืม
เพราะเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเราสร้างเองไม่ได้นะครับผม
อืม
อี พี นี้อาจจะยาวเลย วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ
เออ
สิบสามเรือรบฝีมือการผลิตของคนไทยปี
อื ม
สองพันยี่สิบสอง อีพี
เออ
หนึ่ง
สิบสามเรือรบฝีมือคนไทยทุกคน ไปเบิ่งเนาะว่ามีรุ่นใดๆทุกคน สุดยอดเนาะฝีมือคนไทยเนาะ อื โอ้ ล้ำสมัยขนาดทุกคนเนาะ คิดว่าฝันว่าคนไทยจะเก่งกว่านี้เนาะ เรามาเริ่มจากอันดับที่หนึ่งเนาะ
อันดับที่หนึ่งนะครับผมเรือสะเทินน้ำสะเทินบกชั้นสีชัง
อืม อืม
ผลิตโดยบริษัทอีสตันไทยมารีนจำกัด และต้องบอกเลยว่าอู่ต่อเรือของบริษัทนี้ค่อนข้างที่จะต่อเรือให้กับกองทัพไทยเราเยอะพอสมควรเลย
เออ อืม
อันเป็นชั้นเรือที่เข้ามาในกองทัพไทยตั้งแต่เดือนตุลาปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
อืม
ซึ่งนี้น่าจะเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่ไทยเคยต่อขึ้นมาภายในประเทศด้วยระวางขับน้ำกว่า
โอ้
สามพันห้าร้อย ตัน
อืมสามพันร้อยตัน
และถือว่าทำความเร็วออกมาได้ช้ามาก เพียงแค่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ
อืม
สิบหก นอต ใช้ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทั้งจากฝั่งของสหราชอาณาจักรและสหรัฐ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธและระบบสื่อสาร
อืม
ระบบอำนวยการรบ มีการใช้ปืนใหญ่เรือจำนวน สองกระบอก
อืม
ขนาดไม่ใหญ่มากเพียงแค่ สี่สิบ มิลลิเมตรจากประเทศสวีเดน
เออ
และปืนกลรบจำนวน สี่ กระบอกของประเทศเยอรมันและสห้รัฐ
โอ
ซึ่งด้วยความที่มันเป็นเรือบรรทุกนะครับผม มันก็สามารถรองรับน้ำหนักได้มากสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบตัน
โอ
โดยพื้นที่ในเรือก็สามารถจุรถฮัมวี่ได้สูงสุด
้
สิบ คันพร้อมกัน
โอ้
รถถัง เอ็ม หกสิบ คันเก่าได้ สิบสาม คันรถบรรทุกหนักจำนวน
อืม
หก คัน หรือยานยกคนขึ้นบกของนาวิกโยธิน
อืม
สิบสอง คัน และหากเป็นกำลังพลก็สามารถจุได้สูงสุด สามร้อยห้าสิบคน
อืม
ส่วนบนดาดฟ้าเรือก็มีจุดจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ สอง จุดจอดซึ่งตอนนี้ถูกใช้งานอยู่
อืม
สอง ลำมีชื่อว่าเรือหลวงสีชัง และเรือหลวงสุรินทร์นะ
โอ้ สุดยอดเนาะ อืม เอาเบิ่งอันดับที่สองเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นรุ่นใดเนาะ
อันดับที่สอง เรือลาดตระเวนไกลฝั่งชั้นคำลนศิลป์
โอ้
อีกหนึ่งผลผลิตจากบริษัทอีสตันไทยมารีนอีก้แล้ว
โอ
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
อีสตันไทยมารีเนาะ
ซึ่งกองทัพเรือผลิตมันเพื่อออกมาใช้เป็นทั้งเรือป้องกันชายฝั่งและที่สำคัญไปกว่านั้น
อืม
คือเพื่อป้องกันเรือดำน้ำ อันเป็นเทคโนโลยีการออกแบบมาจากเรือรบของทางฝั่งอังกฤษ
อืม
โดยที่ตัวเรือนั้นมีขนาดใหญ่เพียงแค่
อืม
หกร้อยสามสิบ ตัน ทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบห้า นอต หรือ สี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่าช้าอยู่นะครับผมระบบอิเล็กทรอนิกส์บนเรือ
<chuckles>
เรื่องของระบบต่อสู้ เรดาร์การค้นหาทางอากาศวิทยุการสื่อสารใช้เทคโนโลยีจากประเทศอังกฤษทั้งหมด
อืม เออ อืม
ส่วนโซน่าตรวจจับใต้ท้องทะเล เลือกใช้ของประเทศเยอรมัน ที่มีระยะการตรวจจับไกลกว่า
อืม
สามสิบ กิโลเมตร ส่วนระบบอำนวยการรบก็มีทั้งปืนใหญ่โจมตีขนาด
อืม
เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ติดตั้งให้เข้ามา หนึ่ง กระบอก และท่อยิงตอร์ปิโดจำนวนมากอีก หกท่อยิงเลยนะจากประเทศอังกฤษ
เออ
แถมมันด้วยระเบิดน้ำลึกเพื่อไล่ล่าเรือดำน้ำแบบเต็มที่ซึ่งต้องบอกเลยว่าผม้ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับผม
โอ
ไอ้ระเบิดน้ำลึกเนี่ย เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยหลักๆแล้วหลายประเทศก็จะใช้ในเรื่องของตัวจรวดตอร์ปิโดหรือทุ่นระเบิดใต้น้ำกันซะมากกว่า
อืม อืม
ซึ่งบนเรือก็มีทุ่นระเบิดใต้น้ำด้วยเหมือนกัน อันบนเรือสามารถจุกำลังคนได้ประมาณ
อืม
หกสิบนาย
โอ้
ปัจจุบันประจำการอยู่ในกองทัพเรือไทยจำนวน
หกสิบนาย อืม
สาม ลำมีชื่อว่าคำรณศิลป์ทะยานชนและล่องลม
อืม อืม สุดยอดเนาะ โอ้ รุ่นนี้ก็ได้เนาะ ฝีมือคนไทยทุกคน โอ้ ธรรมดาเนาะ บ่ว่าผลิตใช้เองบ่หรือว่าส่งจำหน่ายออกต่างประเทศเลยทุกคนเนาะ
อันดับที่สาม
เออ
เรือลาดตระเวนไกลฝั่งเอ็ม ห้าสิบแปดคลาสการผลิตจากบริษัทมาซันจำกัด
อืมเรือลาดตระเวน อืม
ซึ่งเรือนี้ก็ถือเป็นเรือที่ใหม่อยู่นะครับผมเพิ่งนำเข้ามาประจำการในปี
อืม เออ
สองพันสิบหก เดือนกันยาที่ผ่านมานี่เองต่อขึ้นในอู่ทหารเรือธนบุรี
อืม
ใช้งบตลอดทั้งโครงการ เห็นมีเพียงแค่ลำเดียวนะคือ
อืม
เจ็ดร้อย ล้านบาทไทยกับขนาดตั้วเรือห้าร้อยยี่สิบ
โอ เจ็ดร้อยล้านบาท
ตัน ซึ่งมันก็สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเพียงแค่
อืม
ยี่สิบสี่ นอตหรือ สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะมีขนาดเล็กก็ตาม
อืม
มันมีขีดความสามารถที่รบได้เพียงแค่ สองมิติตามสไตล์เรือลำเล็กนะที่สามารถรบได้บนผิวน้ำและทางอากาศได้
อืม
ด้วยการอาศัยอำนาจของปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรจากประเทศอิตาลี
อืม
พร้อมกับปืนกลรบต่างๆรอบเรือจากค่ายของสหรัฐ
อืม
ส่วนเทคโนโลยีของเรือลำนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความทันสมัยเลยเพราะตัวเรือใช้
อืม
เอ ไอ ในการช่วยรบ
โอ
ทั้งระบบจัดการการต่อสู้และระบบการกำหนดเป้าหมายด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งจากรูปภาพเนี่ยสามารถใช้รบในเวลากลางคืนได้ด้วยนะสำหรับเทคโนโลยีเอ
้เอไอ ทันสมัยขนาดทุกคนเนาะ อืม อืม โอ้
ไอ ตัวนี้ตัวเรือสามารถออกปฏิบัติการในท้องทะเลได้ไม่น้อยกว่า
อืม
เจ็ดวันตามกำลังของเสบียง
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็มีใช้งานอยู่ในกองทัพเรือไทยเพียงแค่หนึ่งลำในชื่อว่าเรือหลวงแหลมสิงห์
อืม อืม สุดยอดเนาะ อืม อืม โอ้ อันดับสาม อันดับ
อันดับที่สี่เรือลาดตระเวนใกล้ฝั่งชั้นหัวหิน
อันดับที่สี่บัดนี้เนาะ อืม
ซึ่งขอเอาข้อมูลเท่าที่มีละกันนะครับผมเรือในชั้นนี้ก็เป็นเรือรบที่เราไปซื้อแบบการผลิตมาจากจีน
อืม
และนำมาก่อสร้างเองในกรมอู่ทหารเรือภายใต้การดำเนินงานของบริษัทเอเชียมารีนเซอร์วิสที่เข้ามาประจำการตั้งแต่ปี
โอ้ อืม อืม
สองพันหนึ่ง อายุ ยี่สิบปี
อืม
ตัวเรือมีขนาด ห้าร้อยสี่สิบหก ตัน ทำความเร็วได้อยู่ที่สี่สิบหก
เออ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ ยี่สิบห้า นอตระบบอำนวยการรบก็มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด
อืม
เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ปืนกลต่อต้านอากาศยาน
เออ
สี่สิบ มิลลิเมตร หนึ่งกระบอกจากประเทศสวีเดน และปืนกลรบขนาดเล็กๆต่างๆเข้ามาอีก
อืม
สาม กระบอก สำหรับใช้ยิงป้องกันเรือในระยะใกล้ๆ
อืม
ตัวเรือสามารถปฏิบัติการอยู่ในท้องทะเลได้นานไม่น้อยกว่า
อืม
สิบวัน
โอ
และจุกำลังคนบนเรือได้ประมาณ
้สิบวัน
ห้าสิบหก นาย ซึ่งเรือในชั้นนี้ปัจจุบันยังคงถูกใช้งานอยู่สาม
อืม
ลำ ในชื่อเรือหลวงชั้นหัวหิน
อืม
เรือหลวงแกลง และเรือหลวงศรีราชา
ยอดเนาะ โอ้ แต่ละรุ่นนี่เนาะ โอ้ เราเบิ่งอันดับที่ห้าทุกคนเนาะ
อันดับที่ ห้าเรือลาดตระเวนใกล้ฝั่งชั้นสัตหีบหรือตามแบบที่เราไปเอามาจากสหรัฐเป็นภาษาอังกฤษว่า
อืม อืม อืม
เอ็ม เค ห้า พีเอสเอ็ม
อืม
ที่ถูกนำเข้ามาประจำการตั้งแต่ยุค แปดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
โอ
โดย้บริษัทผู้ผลิตดั้งเดิมของเราอย่าง อีสตันมารีนที่มีระวางขับน้ำเพียงแค่
อืม
สองร้อยหกสิบ
อืม
ตัน ตัวเรือสามารถทำความเร็วสูงสุดเพียงแค่สี่สิบ
เออ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ ยี่สิบสอง นอต ใช้ระบบเรดาร์การตรวจจับภาคพื้นจากทางฝั่งของญี่ปุ่น
เออ
และระบบควบคุมการรบจากประเทศเนเธอร์แลนด์
อืม
ปืนใหญ่เรือเลือกใช้ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรจากประเทศอิตาลี
อืม
ที่ใช้ในการต่อต้านเป้าหมายทั้งทางอากาศและบนพื้นผิวน้ำ ส่วนปืนกลรบเนี่ย
อืม
around the world มากๆเลยนะครับผมมีการใช้ทั้งปืนของสวีเดน
อืม
อิตาลี และสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันเรือในชั้นนี้ก็ถูกใช้อยู่มากถึง
อืม
หกลำ
อื
ในชื่อเรือหลวงสัตหีบ
ม
คลองใหญ่ตากใบกันตัน
อืม
เทพา และท้ายเหมือง
อืม โอ้รุ่นนี้ก็บ่ธรรมดาทุกคนเนาะอ๋อล้ำสมัยขนาด ใหญ่เนาะ อันดับที่หกทุกคนเนาะ
อันดับที่หกเรือตรวจการชั้นต่อเก้าเก้าหนึ่งหรือในชื่อชุดชั้นเรือตรวจการใกล้ฝั่งเฉลิมพระเกียรติ
เออ อืม อืม
แปดสิบ พรรษา ผลิตโดยบริษัทมาซันจำกัด
อืม
ถูกผลิตขึ้นมาพร้อมกันจำนวน สาม ลำในวงเงินกว่า
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง
โอ
ล้านบาท
้
หรือตีเป็นราคาต่อลำนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ลำละ หกร้อยสี่สิบล้าน
โอ
อันเข้ามาประจำการในกองทัพเรือไทยเดือนพฤศจิกายนปี
้ อืม
สองพันเจ็ด มันทำความเร็วได้สูงสุด
อืม
ยี่สิบเก้า นอต หรือ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยความที่ตัวเรือมีขนาดใหญ่เพียงแค่
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตัน ใช้เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์ของตัวเรือจากสองค่ายทั้งจากฝั่งของตุรกีที่มีค่าของการตรวจจับเป้าหมายได้ทีเดียว
อืม
หกสิบ เป้าหมาย
โอ
แล้วก็เรดาร์จากทางฝั่งของญี่ปุ่น
้
ส่วนระบบควบคุมการรบก็ยังคงใช้เทคโนโลยีจากประเทศเนเธอร์แลนด์เหมือนเดิม
อืม อืม
ที่มี เอ ไอ เข้ามาช่วยรบคำนวณการสกัดกั้นอาวุธที่เข้ามาโจมตีตัวเรือได้
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับผมรวมถึงขีปนาวุธมิสไซล์ด้วยนะ
อืม
ความความสามารถในการรบเวลากลางคืนด้วยกล้องมองอินฟราเรดและระบบสื่อสารใช้เทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันเป็นหลัก
อืม อืม เออ
ระบบอำนวยการรบก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ใช้ปืนขนาดเล็ก เป็นปืนกลรบขนาด สามสิบมิลลิเมตร
อืม
จากค่ายของอังกฤษเพียงเท่านั้นที่ใช้ทางการต่อต้านเรือรบอากาศยานรวมถึงสกัดกั้นภัยรอบตัวเรือ
อืม
ในระยะการยิงเก้า
อืม
กิโลเมตร ในอัตราการยิง หกร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที และปืนกลเสริมอีก สอง กระบอกระหว่างกาบเรือ โดยที่ตัวเรือก็สามารถปฏิบัติการในท้องทะเลได้ไม่น้อยกว่า
เออ
เจ็ด วัน อันใช้กำลังพลประจำการบนเรือ ยี่สิบเก้านาย
อืม
ซึ่งเรือที่ออกมานะครับผมก็มีชื่อเรือทั้งเรือต่อเก้าเก้าหนึ่ง
อืม
เรือต่อเก้าเก้าสอง และเรือต่อเก้าเก้าสามเรียงมาเลยนะ
อืม โอ้ สุดยอดเนาะอันดับหนึ่งฮอดอันดับที่หกทุกคน เอาเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอ่าเรือรบหรือว่าเรือลาดตระเวนที่สร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทยทุกคนโอ้เฮาก็ได้รู้ไปเพิ่นจะจัดให้เฮาอ่าได้รับฟังแล้วก็ได้รู้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีอีกอ่าหลายๆอ่าชนิดที่เพิ่นยังจะนำเสนออีกทุกคนเฮาก็อ่าได้รับฟังแล้วก็ได้รับชมไปหกชนิดก่อนทุกคนเดี๋ยวบ่รู้จะอ่าพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ใน อี พี ต่อไปเนาะเกี่ยวกับเรือที่อ่าสร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทยทุกคนแต่สำหรับมื้อนี้เฮาอ่าเบิ่งไปเพียงหกอันดับนี่ก็ยิ่งใหญ่พอสมควรแล้วเนาะ ก็คือดังเพิ่นอ่านำเสนออยู่ในคลิปวิดีโอเลยทุกคนเฮาก็ได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะแม่นอ่าประสิทธิภาพของเรือแต่ละลำแล้วก็ชื่อของอ่าเรือแต่ละลำรวมทั้งบริษัทที่อ่าผลิตออกมาก็จะตีเป็นมูลค่าที่ว่าโอ้เรือแต่ละลำนี่ถือว่าอ่ามหาศาลเนาะสำหรับอ่าใช้งบประมาณในการสร้างเรือทุกคนโดยเฉพาะแม่นการนำใช้เทคโนโลยีอ่าที่เข้าประกอบอ่าอยู่ในเรือเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ่าเรดาร์หรือว่าวิทยุการสื่อสารรวมทั้งการติดอาวุธนอกจากนั้นอ่าในเรือแต่ละลำก็เพิ่นก็ยังสร้างเป็นบ่อนจอดเฮลิคอปเตอร์อีกทุกคนโอ้มันก็ค่อนข้างจะอ่าทันสมัยถือว่าครบจบรวมทั้งมีบ่อนอ่าใส่รถถังหรือว่ารถอื่นๆที่ใช้เข้าในการ ป้องกันประเทศนั่นเองเนาะแต่ว่าบางชนิดเพิ่นก็ได้เอาแบบมาจากต่างประเทศแล้วก็มาประกอบอยู่ในประเทศไทยโดยฝีมือคนไทยทุกคนว่าแต่ละลำนี่ก็ถือว่าคักหลายเนาะอันนี้แม่นเฮาเบิ่งไปยังบ่หมดเทื่อทุกคนยังมีอีกหลายๆลำที่เพิ่นสร้างแล้วก็ผลิตขึ้นโดยฝีมือคนไทยถ้าหากพี่น้องๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่าฮู้อันใดเกี่ยวกับสร้างหรือว่าผลิตเรือรบหรือว่าเรือลาดตระเวนอยู่ในกองทัพของประเทศไทยก็สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบ่าวลุยได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอได้เด้อเนาะแล้วก็บ่าวลุยก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมเรื่องราวที่บ่าวลุยได้นำเสนอที่เป็นความรู้และก็เป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆทุกๆคนเนาะสำหรับวันนี้เนาะบ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย